สวัสดีครับส่งงานครับคันนี้นะเป็น Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับ ลูกค้าทำการติดตั้งนะครับเป็น Daylight Audi Style นะครับ เดี๋ยวมาดูแสงนะครับตารถครับ อ่า ตัวนี้จะเป็น Daylight Audi Style นะครับเปิดฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ เป็น Turn Running นะครับ เป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับ อ่า นี่นะครับปิดฉุกเฉินนะครับ ไฟหรี่ครับ พร้อมอัปเกรดนะครับชุดโปรเจคเตอร์นะครับ Bi-LED Phoenix Pro Max ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ พร้อมกรอบวงแหวนนะครับ Devil Eye ตาแดงนะครับ อ่า นี่นะครับ ดูดูเลยนะครับ ไฟต่ำครับ เมื่อเปิดไฟต่ำนะครับ ดี ไอ สีแดงจะดับนะครับ ไฟสูงครับ โปรเจคเตอร์ทุกตัวนะครับ จะมีไฟสูงต่ำในตัวนะครับ เดี๋ยวดูแสงหน้ารถนะครับ อันนี้เป็นแสงหน้าตัวรถช่วงเวลากลางวันนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ นอกตัวรถและในตัวรถนะครับสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อัปเกรดชุดโปรเจคเตอร์นะครับ Daylight Bar นะครับ Devil Eye ตาสีนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ